นี่ก็ คือข้อมูลที่แท้จริงที่เกิดขึ้น ซึ่ง มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆเลยนะจ๊ะ คือเราก็ต้องทำความเข้าใจรัฐบาลเหมือนกัน ท่านต้องมองภาพรวม เพื่อไม่ให้ ชาวโลกได้ตื่นตระหนกตกใจ หรือแม้แต่ชาวไทยด้วยกัน ตื่นตระหนกตกใจในสิ่งเหล่านี้เนี่ย ก็ ทำให้ มีความรู้สึกว่ามันไม่มีอะไร แล้วก็กำลังแก้ไขอยู่ก็ค่อยๆแก้ไขกันไป อย่างเช่นส่งทหารตำรวจหรืออะไรต่างๆก็ไปดูแลคุ้มครอง พระที่ออกบิณฑบาตหรืออยู่ประจำวัด นี่ก็เป็นความตั้งใจจริงของทางรัฐบาลที่ ก็พยายามพยายามที่จะ รักษาพระศาสนาไว้ เท่าที่ทำได้ แล้วก็เข้าใจว่า ท่านนายกท่านก็คงมอบหมายผู้รับผิดชอบทางด้านนี้ดูแลอยู่ แต่ที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสท่าน ได้พูดบอกว่าที่ทางรัฐบาลบอกว่า จะให้ เงินอุดหนุนเป็นค่าอาหารแด่พุทธบุตร ในแต่ละวัดที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ยังไม่ได้มาถึงเนี่ย เราก็ ต้องทำความเข้าใจสักนิดหนึ่ง คือระบบทางราชการเนี่ยมันก็มีขั้นมีตอนอะไร มีขั้นมีตอนอะไรต่างๆ และทางมันไกลเหลือเกิน จากกรุงเทพมันยาว กว่าจะไปถึงนั้น มันก็คงก็ต้องคอย คาดคาดว่าอย่างนั้นนะ ก็คงกำลังทำกันอยู่นะ แต่ไอ้ความมีขั้นตอนอะไรเยอะแยะเนี่ย เยอะแยะ แล้วมันก็ไปติดขั้นตอนไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน มันต้องมีเซ็นเบิกเซ็นจ่ายเซ็นเก็บเซ็นอะไร นะ มันต้องเยอะแยะ คงจะมีกระบวนการอะไรครูผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยจะเข้าใจ แต่คาดว่า น่าจะเป็นอย่างนี้เนี่ย จึงยังไปไม่ถึง แต่คงลงกำลังจะตั้งใจไปให้ถึง ก็เป็นความตั้งใจที่ดี จวนละจวนละ แต่ทีนี้เราชาวพุทธเนี่ย เรา ไม่ได้อยู่ระบบของทางราชการ เราสามารถลัดขั้นตอนได้นะจ๊ะ ซึ่งเราจะเป็นจะต้องรีบลัดขั้นตอนให้ด่วนจี ก่อนที่มันจะสายเกินไป กว่านี้เนี่ย มีทางอะไรที่เราพอรับทราบเราก็ช่วยกัน วัดละบาท สองร้อยสามสิบแปด วัดก็สองร้อยสามสิบแปดบาท ก็แปลว่าตั้งแต่เด็กเล็กผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็สามารถที่จะทำได้ โดยไม่ได้ทำให้เราจนลงไปเลย แต่กลับเป็นบุญใหญ่อย่างที่เราคาดไม่ถึงแล้วก็นึกไม่ออกว่าโอ้เราจะมีบุญอะไรได้ทำบุญถึงสองร้อยสามสิบแปดวัด เพียงแค่ ได้สนับสนุนพุทธบุตรที่อุทิศชีวิตรักษาพระศาสนารักษาวัดวาอารามที่บรรพบุรุษสร้างมาตรงนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็จะมีอย่างนี้ไปทุกวันแต่ว่าจะเป็นนำถวายท่านเดือนละหนึ่งครั้งนะจ๊ะ เดือนละหนึ่งครั้งเนี่ย ก็กะว่า เอาว่าท่านพอที่จะ อยู่ได้ ถึงจะไม่สะดวกสบายนะก็เอาพออยู่ได้ แล้วก็ เป็นเรื่องของ น้ำใจของชาวพุทธ ทั่วโลก ที่จะต้องแสดงออก ที่จะส่งกำลังใจส่งกำลังอะไรต่างๆทุกอย่างให้ท่าน หยัดสู้อยู่ที่ตรงนั้นได้ ครูไม่อยากก็จะเปิดโอกาสตรงเนี้ย สำหรับผู้มีบุญเนี่ย ได้มาทำบุญกันตรงนี้วัดละบาท สองร้อยสามสิบแปดวัดกับสองร้อยสามสิบแปดบาทแต่ถ้าใครเกิดกุศลศรัทธามากกว่านี้ก็ อนุโมทนาด้วยนะจ๊ะอย่างครูไม่อยากก็เริ่มไปที่วัดละ ห้าสิบบาทแรกแล้วว่าห้าสิบบาทหลังก็เป็นวัดละ หนึ่งร้อยบาทกันไปแล้ว ส่วนเด็กเล็กอ้าวเก็บเงินใส่กระปุกออมสินอะไรก็ วัดละบาทก็ทำกันไปเถิด อย่าปล่อยให้โอกาสดีๆนี้เป็นวิกฤตในการสร้างบารมี บุญจะยิ่งใหญ่ต่อเมื่อผู้รับอยากได้ หรือมีความจำเป็นที่จะต้องได้ ถึงแม้ไม่อยากได้ แต่ว่ามีความจำเป็น จะต้องรับ ตอนนี้ผู้ให้กับผู้รับตรงกันเป็นมหากุศลอย่างยิ่ง ทำเถิดนะจ๊ะ ทำไปแล้วสักวันหนึ่งเราจะมีความปลื้มปิติยินดีเมื่อบุญนี้ตามมาส่งผลจะเกิดไปกี่ภพกี่ชาติก็แล้วแต่เนี่ย ชาติใดยามใดที่ มีวิบากกรรมมาตัดรอนให้เรา มีชีวิตลำบากก็จะมีผู้ช่วยเหลือ ให้เราได้รอดปลอดภัยจากภัยพิบัตินั้น จึงสามารถที่จะฟื้นคืนตัวยืนหยัดสู้ได้ด้วยตัวของตัวเองนะจ๊ะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ ที่เราได้เห็นภาพกันแล้วนะจ๊ะเห็นภาพกันไปแล้ว แล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆคนด้วยนะจ๊ะ
สา
ส่วนใครยังไม่ได้เอาบุญนี้ สองร้อยสามสิบแปดบาทวันละบาทสองร้อยสามสิบแปดบาททำเถิดนะลูกนะ มันจะเป็นบุญใหญ่สำหรับสำหรับเราและที่น่าชื่นใจเมื่อกี้นี้ที่เราดูผ่านมาคือ พุทธบุตรที่ออกบิณฑบาต วัยเจ็ดสิบเก้าปี และโดนสะเก็ดระเบิด โดยผู้ ปองร้ายนั่นน่ะ ทหารต่างๆที่คุ้มครองก็บาดเจ็บตัวท่านก็บาดเจ็บด้วย นอนป่วยอยู่ อายุเจ็ดสิบเก้านอนป่วยอยู่โดยสะเก็ดระเบิดแต่ดูใบหน้าท่านสดใสนะ ดูท่านเหมือนเปล่งปลั่งอิ่มเอิบไปด้วยรัศมีธรรม เราฟังดูเราก็เอ๊ะตกลงใครปลอบใจใครกันแน่ ปรากฏว่าท่านเป็นผู้ป่วย ที่สง่างาม ผู้สามารถให้กำลังใจกับทุกๆคนในโลกได้ ซึ่งจะอย่างนี้จะหาอย่างนี้ไม่ใช่ง่ายนัก นอกจากว่า ใจท่านน่ะ หนักอยู่ในธรรม ใจหนักอยู่ในธรรมจะคิดจะพูดจะทำอะไรก็จะเป็นอรรถเป็นธรรมล้วนๆ เดี๋ยวเรามาทบทวนดูอีกที ท่านชื่อพระละมุตธรรมสโรวัตอุไรรัตนารามอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส
พอก็ข้ามถนนตอนนั้นก็ระเบิดดังตูมพอดีพอพอตูมปั๊บ อาตมาก็ เอ๊ะเลือดเต็มหน้าเลยเลือดเต็มหน้าเขาจะไม่ล้มนะ ไม่กลัว ไม่กลัวเลย ใจเฉยๆไม่ได้กลัวเลยอ๋อแน่นอนครับ
นะ อ่า
เราเป็นพระเราก็ต้องอยู่แบบพระเราเช้าขึ้นมาก็ต้อง บิณฑบาตไม่คือว่ากิจของกิจของสงฆ์ บิณฑบาตเช้าเช้าบิณฑบาตเย็นก็สวดมนต์เย็นทุกๆวันถ้าถ้าหายก็ต้องทำหน้าที่ของพระต่อไปอย่างนี้นะหาย
หลวงพ่อคิดจะย้ายวัดไหมครับ
ไม่คิดเลยไม่คิดจะย้ายขอให้พระทุกๆองค์ที่อยู่ทางทางใต้เนี่ยนะขอให้ทำหน้าที่ของพระเราต่อไปกันแล้วกันนะครับผมขออาราธนาทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านมีความสุขความเจริญทุกๆองค์ด้วยขอให้ทำหน้าที่ของพระตลอดไปด้วยกันด้วยกันนะครับ
สาธุ
โอ้โห สง่างามไหมจ๊ะ
งาม
สง่างามเลย เรา จะ เริ่มมีความเข้าใจในหัวข้อธรรมะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุคคลงามด้วยขันติโสรจะ ธรรมที่ทำให้งามหรือข้อปฏิบัติที่ทำให้งามคือ มีขันติ อดทนอดกลั้นและโสรจะสงบเสงี่ยมสง่างาม นี่แหละจ้ะเห็นไหมจ๊ะนอนป่วยอยู่บนเตียงคนป่วย สะเก็ดระเบิด เลือดเต็มหน้า แต่ว่าดูวาจานั่นสิมีพลังเห็นไหมจ๊ะให้กำลังใจกับพุทธบุตร สามจังหวัดชายแดนไม่ใกล้ถ้าดูจานดาวดำเนี่ย หรือได้ยินข่าวว่า อย่าหวั่นไหว คนเราเกิดมาก็ตายนะจ๊ะกลัวก็
ตา
ไม่กลัวก็
ตา
ล้วนตาย
หมด
ล้วนตายหมดนี่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหวั่นไหวเราสั่งสมบุญบารมีเอาไว้ หนักก็เป็นเบา เบาก็หายตายก็ไปดี นะจ๊ะตายก็ไปดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมจ๊ะสง่างาม ธรรมที่ทำให้เป็นที่รัก เห็นแล้วงามเราอดที่จะรักทื่นเอ่อเทิดทูนท่านไม่ได้ มีประโยคหนึ่งท่านบอกพระต้องอยู่แบบพระ ไม่เฉพาะจะพระที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้น แต่ต้องทั่วประเทศและทั่วโลก ต้องอยู่แบบพระ ต้องบำเพ็ญสมณธรรม ท่านเล่าให้ฟัง ผ่านท่านพระครูประหลัด ภูเบศรชนาพิญโยมาว่า ท่าน ไม่ขาดคำภาวนาสัมมาอรหังเลย
สา
ไม่ว่าจะทำกิจอะไรในวัดหรือนอกวัดแม้บิณฑบาต ท่านบอกว่า เราพร้อมตายเสมอ แต่เราต้องบำเพ็ญสมณธรรมในทุกหนทุกแห่ง จะในวัดหรือนอกวัดก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ย ความสะดุ้งกลัวท่านจึงไม่มีเพราะท่านกลัวก็ตายไม่กลัวก็ตายท่านก็มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง มีบุญเป็นที่พึ่งที่ระลึก ใบหน้าเห็นไหมจ๊ะ งดงามเราจะนึกออกเลยว่าที่งามประดุจจันทร์วันเพ็ญเป็นอย่างไร นะจ๊ะ เป็นอย่างที่ท่านเป็นนี่แหละ มีประโยคหนึ่ง <laughs> หลวงพ่อคิดจะย้ายวัดไหม ท่านบอกว่า ไม่ย้ายเลย ก็แปลว่าจะรักษาวัด ไม่ให้ร้าง รักษาวัดพร้อมเสมอที่จะร้างได้ เพราะว่าโอ้โหโดนขู่โดนอะไรสารพัดโดนระเบิดไม่ใช่ขู่อย่างเดียวเอาด้วย ทำจริงๆด้วยไอ้ขู่อย่างเดียวไม่ค่อยจะกลัวเท่าไหร่ กลัวตอนเอาด้วยเนี่ย ทำด้วย แต่ท่านไม่เคยคิดที่จะย้ายวัด เพราะฉะนั้นนี่ก็ได้ข้อคิดอยู่ข้อหนึ่งสำหรับ วัดต่างๆทั่วประเทศหรือทั่วโลกที่ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์อย่างนี้พึงรักษาวัดเอาไว้ อย่าให้ร้าง ไม่ต้องมาคอยให้เกิดสถานการณ์ก่อนแล้ว จึงจะคิดว่า เราจะรักษาวัดไม่ต้องคอยให้รักษาตอนนี้ให้ดี และไปฟื้นฟู วัดร้างต่างๆที่มีอยู่ จำนวนมากนั่นแหละ ให้เป็นวัดรุ่งให้ได้ แล้วก็ถวายเป็นพระราชกุศลในวโรกาส ที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ย พระชนมายุได้แปดสิบพรรษานะนะจ๊ะในปีสองห้าห้าศูนย์เนี่ยมีเวลาปีครึ่งเราฟื้นฟูวัดร้างกันมาเลย ซึ่งจะฟื้นฟูยิงเดือนเดียวก็จบแล้วคือเอาพระไปอยู่จบ นะจ๊ะ วันใดพระไปอยู่ก็จบถ้าไปอยู่พร้อมกันในวันจันทร์ วัดร้างก็หมดวันจันทร์ถ้าไปอยู่พร้อมกันวันอังคารก็หมดวันอังคาร พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วแต่เรา ทำแค่นี้ง่ายๆทำแค่นี้ เพราะฉะนั้นท่านพยายามรักษาวัดไว้ ที่เราคิดดูความสง่างามเนี่ยสองร้อยสามสิบแปดวัด วัดละบาทเนี่ย ไม่เห็นจะต้องไปคิดอะไรมากเลย เราต้องควรจะปลูกฝังเด็กๆตั้งแต่ตอนเนี้ย ว่าลูกลูกได้ยินเห็นไหม เห็นหลวงปู่หลวงตาท่านพูดไหม ลูกรีบทำบุญซะพระอย่างนี้หายาก ทำทีเดียวอย่าไปทำทีละวัดลูก ทำทีมันตั้งสองร้อยสามสิบแปดวัด นี่ตั้งแต่เป็นพ่อเป็นแม่ลูกมาก็ยังไม่เคยทำ เพิ่งจะมีคราวนี้ อย่างนี้ไงบอกกันทุกวันมันจะได้ชื่นใจ ชาวพุทธทั่วโลกเนี่ยอยู่เฉยๆก็ทำไมนะ ทำไมไม่มาทำบุญพิเศษสองร้อยสามสิบแปดวัดวัดละบาทเนี่ย ใครมันก็ทำได้ รับรองจะไม่มีวันจนมีแต่จะรวยขึ้นไปเรื่อยๆด้วยอานุภาพแห่งมหาทานบารมีนี้ นี่เป็นมหาทานบารมีทีเดียวนะจ๊ะ ผู้ให้ผู้รับตรงกันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่น้องผองไทยจะ มีความเชื่อต่างกันวัฒนธรรมแตกต่างกันอะไรก็ตามพอเราอยู่บนผืนแผ่นดินไทยแล้ว ครูใหญ่มีความคิดว่า รักกันไว้เถิดจ้ะครูไม่ใหญ่ว่า ใครที่เคยอยู่ท้องถิ่นนั้น หรือใครที่พูดภาษาใต้ได้ในสิบสี่จังหวัดเนี่ย ควรย้อนกลับไปอยู่ที่ตรงนั้น แล้วก็ไปอยู่กันเยอะๆไม่ได้ไปสู้ใครเลย ไปรักษาพระศาสนาไว้ ที่ตรงนั้นนี่ตรงนั้นมีทรัพย์ในดินสินในน้ำโอ้ย เยอะแยะเลย ไม่งั้นจะมาลงทุนอย่างนี้ทำไมมันเยอะที่ตรงนั้นนะ กลับไปอยู่ตรงนั้นไปช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาไว้ซะ